รบกวนสอบถามเพื่อนๆที่ขอเชงเก้นฝรั่งเศส แล้วได้ สาม ปีหรือ ห้า ปี โชว์ statement เท่าไหร่กันบ้างครับ คร่าวๆก็ได้ พอดีกำลังจะไปขอรอบที่ สี่ กับฝรั่งเศส ได้ข่าวว่าเขาใจดี ใช่ครับเขาใจดี สาม รอบแรกขอที่อื่นได้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ วันต่อทริป ไปครบใน สิบสาม เดือน อ๋อ สิบสาม เดือนไปเที่ยว ยี่สิบสี่ วัน อ่ะโอเคครับ โชว์พอร์ตหุ้น แปด หลัก ไปพร้อม statement หลักแสนมาตลอด สาม ทริป ก็ยังทำได้แค่จำนวนไปเที่ยววันจริง ลองให้ฮือๆอยากได้ สาม ปีถึง ห้า ปีอะครับ มีรุ่นน้องไปขอสเปนทริปแรกใส่ไป สอง ล้านได้มา หนึ่ง ปีปลอแนบตั๋วเครื่องบินพวก Business Class First Class มีผลไหม ขอบคุณสำหรับคำตอบล่วงหน้านะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในการพิจารณาขอวีซ่าของสถานทูตแต่ละที่เนี่ยเขาจะดูถึงบันทึกการเดินทางของท่านย้อนหลังไปนะอย่างเช่นการขอวีซ่าครั้งที่แล้วนะท่านได้มากี่วันครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ วันนะขอครั้งต่อไปอาจจะได้ สามสิบ วัน ขอครั้งต่อไปอาจจะได้ สี่สิบห้า วัน หกสิบ วัน เก้าสิบ วัน มันจะค่อยๆ ขยับขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินจำนวนพอร์ตหุ้น แปด หลัก สิบ หลัก เยอะกว่านี้ก็ได้วันเท่าจำนวนวันที่เดินทางจริงก็มีมาแล้วนะครับ